五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 行行出状元 ทำสิ่งที่ตนรักย่อมได้ผลงดงาม 行行出状元 ทำสิ่งที่ตนรักย่อมได้ผลงดงาม 比喻不论干哪一行，只要热爱本职工作，都能做出优异的成绩。อุปมาไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ถ้าคุณรักงานที่คุณทำ คุณก็สามารถสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมได้ 比喻不论干哪一行，只要热爱本职工作，都能做出优异的成绩。อุปมาไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ถ้าคุณรักงานที่คุณทำ คุณก็สามารถสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมได้ 三百六十行，行行出状元 สามร้อยหกสิบการงาน ทุกงานที่คุณรักย่อมให้ผลดีเลิศ。
三百六十行，行行出状元。สามร้อยหกสิบการงาน ทุกงานที่คุณรักย่อมให้ผลดีเลิศ เจียนฉือหนีเหนิงหยิง อดทน เมื่อรักก็ทนได้ คุณก็จะชนะ เจียนฉือหนีเหนิงหยิง อดทน เมื่อรักก็ทนได้ คุณก็จะชนะ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ